สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวผลไม้ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่จะลดน้ำหนักได้ดี รีวิวมะเดื่อค่ะภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า les figues มันอาจจะดูแปลกสำหรับบ้านเรานะคะ ที่นี่ขายโลละ แปดยูโรเก้าสิบเก้า ซองติมนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณโลละ สามร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ โดยประมาณลักษณะของผลนะคะ ก็จะเป็น
รูปวงรีรูปไข่นี่นะคะ ผิวเรียบเกลี้ยง ผลดิบจะมีสีเขียวนะคะ ผลสุกก็จะมีสีเหลือง สีชมพู สีม่วง สีน้ำตาลนะคะ แล้วแต่พันธุ์ข้างในจะมีเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำ สีแดงหรือสีชมพูนะคะ มี
รสชาติหวานนะคะ ผลดิบจะมีสีเขียวนะคะ
สรรพคุณนี่คือเยอะมากนะคะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงโรคกระดูกพรุน บำรุงสายตาเพราะมีวิตามิน เอ สูงนะคะ บำรุงกระดูกและฟัน มีแคลเซียมสูง สูงมากกว่าปลาถึงสองเท่า เป็นอาหารช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะคะ เพราะมีพลังงานสูงแคลต่ำนะคะ ปราศจากไขมันคอเลสเตอรอล ทานแล้วอยู่ท้องได้ดี ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลงได้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่จะลดน้ำหนัก เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ ผลสุก มันจะไม่กรอบนะคะ